สวัสดีค่ะ ทำกับข้าวง่ายๆ by ก้อยค่ะ พี่น้องมื้อนี้สิพามาเฮ็ดข้าวจี่ทาไข่กินกับหนังควายจี่ฮ้อนๆแซ่บๆจ้า อันดับแรกเราก็มาเตรียมไข่5 ฟอง ปรุงรสด้วยน้ำปลานิดหน่อยแล้วก็ตีให้เพิ่นเข้ากันดีเด้อจ้า จากนั้นเราก็พักไว้ก่อน ต่อไปเราก็มาเตรียมในส่วนของข้าวเหนียวมูนจ้า ใช้ข้าวเหนียวนึ่งสุก 500 กรัม น้ำกะทิ 80 ml เกลือ 1 ช้อนชา ผงชูรส 1 ช้อนชาหรือตามชอบ จากนั้นก็ทำการผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ใส่มือนวดๆน้ำกะทิกับข้าวให้เพิ่นเข้ากันดีจ้า ระวังด้วยนะคะ ข้าวร้อนมาก ใช้ข้าวร้อนๆนะคะในการมูนข้าวเหนียว ข้าวจะได้ติดกันดีจ้า หลังจากที่เฮามูนข้าวเหนียวเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิเอาเพิ่นมาปั้นนะคะ โดยใช้ฝากระปุกค่ะ กลมๆแบบนี้ ฝาอิหยังก็ได้ค่ะ หามา เพื่อใช้เป็นแม่พิมพ์ในการกดข้าวนะคะ เฮาก็สิใส่ข้าวลงไปในฝากระปุกแบบนี้ค่ะ แล้วก็กดกดกดข้าวให้แน่นนะคะ ย้ำว่ากดข้าวให้แน่นนะคะ เพราะว่าเวลาเฮาเอาไปชุบไข่ค่ะ เดี๋ยวข้าวมันจะเยื่อย มันจะแตกออกจากกันได้ค่ะ ฉะนั้นเราก็กดข้าวให้แน่นดีที่สุดจ้า เฮาก็หากระปุกอะไรก็ได้มาใส่ค่ะ เพื่อป้องกันข้าวแห้งนะคะ ชั้นต่อไปเราก็หาพลาสติกมารองแบบนี้เลยค่ะ เพื่อป้องกันข้าวติดกันอีกทีนึงนะคะ จากนั้นเฮาก็สิเฮ็ดให้หมดเลยจ้า เมนูนี้ก็สิเข้ากันกับหน้าหนาวได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ นี่เฮาก็สิปั้นจนว่าฮอดก้อนสุดท้ายนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะปิดฝาพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเฮาก็สิไปดังไฟ เพื่อเตรียมย่างข้าวจี่กันเลยค่ะ มื้อนี้เฮามากินข้าวนอกบ้านนะคะ แล้วก็จะปิกนิกนอกบ้านแบบนี้ไปเลยค่ะ ก่อไฟง่ายๆนะคะ ใช้กระดาษทิชชู่จุ่มน้ำมันพืช แล้วก็จุดไฟ จากนั้นก็ใส่ถ่านลงไปค่ะ รอจนว่าถ่านเพิ่นอ่อนดีพู้นละค่ะ จนว่าเพิ่นได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะนำข้าวลงมาย่างนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ย้ำว่าใช้ไฟอ่อนๆ เห็นบ่ค่ะ ตอนไฟลุกบึ้มๆ เฮากะสิจี่หนังไปก่อนค่ะ หลังจากที่เฮาจี่หนังแล้วแล้ว พอไฟมันอ่อนลงแล้ว เฮาก็เอาข้าวจี่มาลงจี่ต่อเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาชุบไข่เลยค่ะ หลังจากที่เฮาจี่ได้สักพักพอตึงๆนะคะ เฮาก็จะเอาข้าวเหนียวมาชุบไข่แล้วก็ย่างต่อให้ไข่เพิ่นสุกดีเลยจ้า กลิ่นหอมน่ารับประทาน สีสันหน้าตาเหลืองอวยฮวย เห็นก้อนน้อยๆนั่นบ่คะ สาเหตุที่มันก้อนเล็กก็เพราะว่าเรากดข้าวไม่แน่นนะคะ แล้วทีนี้เราก็เลยเอามาปั้นใหม่ มันก็เลยก้อนน้อยลงค่ะ เห็นไหมคะ ข้าวเหนื่อยเลยพี่น้อง ข้าวเหนื่อยออกจากกันเพราะว่ากดข้าวบ่แน่น บ่เป็นหยังค่ะ กินได้คือเก่า แล้วก็จะชุบไข่ทาไข่ไปเรื่อยๆนะคะ จนว่าพอใจจนว่ามักพู้นล่ะค่ะ ชุบไข่ความหนาก็ตามชอบเลยจ้า เราก็จะย่างไปจนเสร็จเลยค่ะ สีสันหน้าตาน่ารับประทานแล้วจ้ะพี่น้อง เหลืองอวยฮวย กลิ่นหอม ณ ตอนนี้ก็คือหิวข้าวมาก ยามใดสิสุกน้อ ใจจดใจจ่อ สามีก็หิวข้าว ลูกก็หิวข้าว ตัวเองก็หิวข้าว คือนานสุกแท้ ใกล้แล้วค่ะพี่น้อง ใช้เวลาจักหน่อยค่ะ ใช้เวลาโดนเติบ กะผู้ใดสิเฮ็ดก็ใจเย็นๆจักหน่อยค่ะ ไฟอ่อนๆ สุกแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมรับประทาน ตักใส่จานไปกินเลยค่ะ หลังจากที่เราจี่ข้าวสุกรอบแรกนะคะ เราก็เอาไปกินฮองท้องพู้นละสองก้อนค่ะ พอฮองท้องแล้วแล้วเราก็พักยก เราก็เติมถ่านไปค่ะ ทีนี้ถ่านมันก็ลุกแรงอยู่เนาะ ไฟก็ลุกแรง ระหว่างไฟมันลุกแรง เราก็เอาหนังที่เราจี่ไว้มาทุบจ้า อันนี้ก็คือเผาหนังรอบแรก รอบนี้ก็คือยังกินบ่ทันได้นะคะ เผาเอาขนเอาอิหยังเพิ่นออกก่อนรอบแรกค่ะ พอเผาแล้วแล้วแบบนี้เราก็เอามาทุบ ทุบแบบนี้เลยค่ะ ทุบเอาเศษดำๆเพิ่นออก หลังจากที่ทุบรอบแรกเสร็จ เราก็เอามาย่าง ไม่ใช่ เอามาเผารอบที่สองค่ะ เผาจนว่าเพิ่นไหม้คือจั่งรอบแรกเลยค่ะ เผาให้ไม่ไหม้เหมือนรอบแรก หลังจากนั้นก็เอามาทุบเหมือนรอบแรกเลยค่ะ ทุบจนเพิ่นได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ จนเหลืองอวยฮวยแบบนี้ก็เป็นอันเสร็จ รอบนี้รอบสองก็คือกินได้แล้ว รับประทานได้แล้วจ้า ยิ่งทุบนานยิ่งนิ่มนะคะ รสชาติหนังเพิ่นก็สิเค็มๆนัวๆ ออกเค็มหลายกว่าพู้นล่ะค่ะ พ่อครัวซิมจักหน่อย เป็นจั่งใด เค็มบ่
รอเถอะ
เค็มดีเป็นตาหน่าย นี่จ้า หนังจี่ของเราก็สุกดีแล้ว ต่อไปเราก็สิไปจี่ข้าวรอบสองค่ะ อันนี้รอบแก้ตัวนะคะ แล้วก็มากดข้าวให้แน่นขึ้นค่ะ ให้เพิ่นแน่นขึ้นเนาะ มันก็จะได้ลักษณะกลมๆแบบนี้ ชิ้นก็จะเล็กลงจาก
มันอันนี้ละบ่
ก่อนหน้านี้
มันกามละบ่
เล็กลงจากรอบแรกนะคะ เพราะว่าเรากดข้าวให้แน่นขึ้นเนาะ เพราะว่าเวลาชุบไข่แล้ว
อุ้ยทำไมมันเป็นดำๆอ่ะ
แตกออกจากกัน เยื่อยออกจากกันหมดเลยจ้า
มันเหมือนล้นไฟอ่ะ
เราก็เลยแก้ตัวใหม่โดยการกดข้าวให้แน่นๆขึ้น เฮาก็เอาข้าวลงมาย่างใส่ไฟคือเก่าจ้า ใส่ไฟอ่อนๆ พอเพิ่นตึงๆแล้วเฮาก็เอามาชุบไข่ ชุบไข่แล้วก็เอาไปย่างให้ไข่เพิ่นสุกจ้า ความหนาของไข่อันนี้ก็ตามชอบของเฮาเลยจ้า ชุบไข่แล้วก็เอาลงมาย่าง ใช้ไฟอ่อนๆนะคะทุกคนใจเย็นๆค่ะตอนนี้
ไข่น้อยๆหน่อยมันแพงบอกค่ะ ไข่สูงมากแพงนะ หาหน่วยหมดเลย
ก็คือพากันรองท้องไปแล้ว1แมตช์รอบแรก อันนี้ก็คือรอบสอง เอากลับด้านเบิ่งดู
ว้าว
รอบสองก็คือสวยค่ะ เป็นรอบแก้ตัว
ว้าว
เป็นรอบแก้มือ สวยแล้วก็หอมน่ารับประทาน รอบแรกก็คือพากันหิวข้าวแฮงก็ กินแบบเละเทะไปนิดนึง ฟ้าว มีแต่คนหิวข้าวก็เลยแบบเละเทะนิดนึงค่ะ เป็นจั่งใดพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ มือใหม่หัด จี่ข้าวจี่จ้า อยากย่างงามๆคือเพิ่นเนาะ คือจั่งอยู่ตลาด เสร็จแล้วค่ะข้าวจี่แล้วก็หนังควายจี่ พี่น้องผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากกดติดตามให้นำแหน่เด้อพี่น้อง